ในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความสุขและความสนุกสนานราชาและราชินีอาศัยอยู่พวกเขาใฝ่ฝันเพียงสิ่งเดียวการมีลูกเมื่อพวกเขาหมดความหวังลูกสาวของพวกเขาก็ถือกำเนิดขึ้นเธอสวยหวานมากในโอกาสนี้มีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่และมีแขกหลายคนได้รับเชิญให้เข้าวังซึ่งเป็นแม่มดที่ดี พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและจริงใจที่สุดแต่ราชาและราชินีทำผิดพลาดครั้งใหญ่พวกเขาลืมที่จะเชิญแม่มดอีกคนเธอไม่ได้ออกจากหอคอยมาหลายปีแล้วและทุกคนคิดว่าเธอเสียชีวิตไปนานแล้ว เมื่อถึงเวลามอบของขวัญให้เจ้าหญิงเหล่านางฟ้าต่างตอบแทนเทออังดเด็กไม้ทวแหวนยอยักษ์ความงามจิตใจที่เมตตาสติปัญญาเสียงไพเราะความสามารถในการเต้นและเล่นเครื่องดนตรีต่างๆเมื่อถึงคราวที่แม่มดคนสุดท้ายนางฟ้าชั่วร้ายก็เข้ามาในห้องโถงโดยไม่คาดคิดซึ่งพวกเขาลืมเชิญไปงานวันหยุด ช้อนส้อมถูกนำมาให้เธอทันที แต่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับความเคารพเท่าที่ควร เธอดึงถ้วยและจานออกจากเธอเธอพึมพำคาถา แม่หวังว่าในวันเกิดครบรอบปีที่สิบหกของเธอเจ้าหญิงได้แทงมือของเธอด้วยแกนหมุนและจากนี้เธอก็เสียชีวิต ราชินีร้องไห้อย่างขมขื่นกับความปรารถนาของแม่มดผู้ชั่วร้ายและกษัตริย์สั่งให้จับแม่มดแต่เธอก็หายไปพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เป็นลางไม่ดีโชคดีที่นางฟ้าคนสุดท้ายยังไม่มีเวลาที่จะกล่าวคำปรารถนาของเธอกับเจ้าหญิง เธอไม่สามารถคลายมนต์สะกดได้แต่สัญญาว่าหญิงสาวจะไม่ตายแต่จะหลับลึกเท่านั้นจนกว่าเธอจะถูกปลุกด้วยจูบแห่งรักพระราชาสั่งทำลายแกนหมุนทั้งหมดในอาณาจักรทันทีแล้วก็ถึงวันเกิดปีที่สิบหกของเจ้าหญิงวันที่นางฟ้าผู้ชั่วร้ายพูดถึง เจ้าหญิงเติบโตขึ้นเป็นสาวสวยและใจดีกษัตริย์สั่งให้แม่มดสามคนคอยดูแลเธอนางฟ้าปกป้องเธอเหมือนลูกตาในวันนี้ราชาและราชินีขังหญิงสาวไว้ในห้องเพื่อป้องกันเหตุการณ์เลวร้ายแต่เจ้าหญิงไม่ต้องการถูกขัง ทันใดนั้นประตูก็ปรากฏขึ้นที่ผนังห้องของเธอซึ่งหญิงสาวไม่เคยเห็นเธอได้ยินเสียงแปลกอกอที่ด้านนอกประตูด้วยความอยากรู้อยากเห็นและไม่รู้ว่ามีอะไรรอเธออยู่หญิงสาวจึงเข้าไปหาเธอประตูไปสู่ห้องมืดที่ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังให้เจ้าหญิงเธอกำลังหมุนตัว หญิงสาวไม่เคยเห็นแกนหมุนในชีวิตของเธอเธอเริ่มอยากรู้อยากเห็นเจ้าหญิงเดินไปที่แกนหมุนสัมผัสมันทิ่มนิ้ว และหลับสนิทและผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นนางฟ้าชั่วร้ายที่มีความสุขมากที่มนต์สะกดของเธอเป็นจริงตอนนี้ใครๆก็เรียกเจ้าหญิงนิทรา เมื่อรู้ถึงความโชคร้ายพ่อมดผู้ดีจึงตัดสินใจให้ราชาและราชินีและทั้งอาณาจักรเข้าสู่ห้วงนิทราจนกว่าหญิงสาวจะตื่นในไม่ช้าต้นไม้และพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยหนามก็เติบโตขึ้นรอบบปราสาทซึ่งไม่มีใครสามารถผ่านพุ่มไม้ดังกล่าวได้ ร้อยปีต่อมาเจ้าชายรูปหล่อจากอาณาจักรอื่นออกล่าสัตว์เมื่อเห็นหอคอยของปราสาทร้างจากระยะไกลเขาก็จำเรื่องราวเก่าๆเกี่ยวกับเจ้าหญิงนิทราซึ่งพ่อแม่ของเขาเล่าให้ฟังและเจ้าชายก็ตัดสินใจเข้าไปข้างในเขาพยายามดิ้นรนที่จะเดินผ่านต้นไม้และพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยน้ำที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ในที่สุดเจ้าชายก็เข้าใกล้ประตูของปราสาทร้างเขาเดินไปรอบๆปราสาททั้งหมดและมองเข้าไปในห้องบัลลังก์ที่นั่นเจ้าชายเห็นราชาและราชินีนอนหลับจากนั้นในห้องหนึ่งเขาสังเกตเห็นเจ้าหญิงนิทราเธอกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงที่ประดับด้วยดอกไม้ เจ้าชายเดินไปที่เตียงมองไปที่เจ้าหญิงแสนสวยและรู้สึกถึงความรักเติมเต็มหัวใจของเขาเขาไม่สามารถยับยั้งตัวเองและจูบเจ้าหญิงนิทราและในขณะนั้นเองเธอก็ลืมตาขึ้นและเห็นเจ้าชายรูปหล่อ ราชาและราชินีก็ตื่นขึ้นเช่นเดียวกับทั้งอาณาจักรพวกเขามีความสุขมาก และเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวงานแต่งงานที่สวยงามที่สุดที่โลกเคยเห็นก็ถูกจัดขึ้นทันทีตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป
เลมิวเอลกาโลเกิดในครอบครัวของเจ้าของที่ดินชาวอังกฤษที่ยากจนเด็กชายคนนี้เป็นลูกชายคนที่สามจากทั้งหมดห้าคนตอนอายุสิบสี่เขาได้ฝึกงานกับแพทย์ชื่อดังของลอนดอนจากนั้นก็ได้งานเป็นศัลยแพทย์บนเรือเป็นเวลาหกปีที่กัลลิเวอร์เดินทางไปยังประเทศต่างงอสังเกตขนบธรรมเนียมและประเพณีของชาวพื้นเมืองและแม้แต่ศึกษาภาษาของพวกเขา ดังนั้นกัลลิเวอร์จึงออกเดินทางอีกครั้งบนเรือแอนโนติโลปะแต่ไม่มีเวลาผ่านไปแม้แต่ครึ่งทางเรือก็ตกอยู่ในพายุที่รุนแรงพายุพัดเรือกระทบโขดหินและลูกเรือก็กระโดดลงน้ำด้วยความสยดสยองและมีเพียงกัลลิเวอร์เท่านั้นที่สามารถลงเรือได้เขาถูกพาตัวไปบนคลื่นหลายชั่วโมงและไม่นานก็เกิดปาฏิหาริย์เรือก็ซัดเข้าฝั่งแต่กัลลิเวอร์รู้สึกเหนื่อยล้าจากพายุทันทีที่เหยียบพื้นเขาก็หลับไปบนสนามหญ้าใกล้ๆทันที แสงของดวงอาทิตย์แรกปลุกให้กัลลิเวอร์ตื่นขึ้นเขาพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็รู้ว่าไม่สามารถขยับได้แขนขาและผมของเขาถูกมัดไว้กับพื้นด้วยเชือกเส้นเลกกอทันใดนั้นมีบางอย่างกระตุ้นหน้าอกของกัลลิเวอร์เขาเงยหน้าขึ้นและเห็นตัวเองเป็นผู้ชายตัวเล็กๆขนาดเท่านิ้วมือมันเป็นราชาของลิลพิวเชนส์เขาออกคำสั่งและจากนั้นลูกศรขนาดเล็กหลายพันลูกก็เริ่มทิ่มแทงร่างกายของกัลลิเวอร์ นักโทษรู้ทันทีว่าดีกว่าที่จะยอมจำนนเขาแสดงให้เห็นโดยสัญญาณว่าเขาหิวและกระหาย จากนั้นตามคำสั่งของกษัตริย์จึงนำอาหารมาให้เขาชาวพื้นเมืองมากกว่าร้อยคนปีนบันไดไปที่ปากของกัลลิเวอร์พร้อมกับเทผลไม้ขนมปังและเนื้อสัตว์ให้เขาเมื่อกัลลิเวอร์กินทุกอย่างเขาก็ถูกนำตัวไปยังเมืองหลวงบนแพลตฟอร์มที่สั่งทำพิเศษนักโทษถูกขังไว้ในวิหารขนาดใหญ่ถูกกอล่ามโซ่ไว้ที่ขาซ้ายของเขาด้วยโซ่ขนาดเล็กจำนวนมาก มันเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแต่ถึงแม้ยักย้ายจะต้องเดินทั้งสี่ด้าน ในการประชุมของชาวลิลลิปูตินกสริรับสั่งให้จัดหาคนรับใช้ หกร้อย คนให้กัลลิเวอร์ พวกเขาเย็บชุดสำหรับนักโทษและแม้กระทั่งเครื่องนอนจากฟูกขนาดเล็ก และเมื่อเวลาผ่านไปพระราชาทรงเชื่อมั่นว่ายักษ์ย้ายนั้นใจดี จึงปล่อยเขาไป กัลลิเวอร์เดินทางไปทั่วประเทศเป็นจำนวนมากศึกษาขนบธรรมเนียมและภาษาของชาวลินลิปูตินอ และยังมีส่วนร่วมในวันหยุดและขบวนพาเหรดของพวกเขาครั้งหนึ่งในขณะที่สื่อสารกับกษัตริย์กัลลิเวอร์ ได้เรียนรู้ว่าลิลิปูเทียกำลังทำสงครามกับอาณาจักร บี แอล อี เอฟ ยู เอส ซี ยู ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะใกล้เคียงสาเหตุของความขัดแย้ง คือลิลพิวเชนส์ไม่สามารถตกลงกับ บี แอล อี เอฟ ยู เอส เค เอ เอ็น เอส เกี่ยวกับวิธีการแตกไข่ได้อย่างถูกต้องลิลพิวเชนส์แยกพวกมันออกจากปลายแหลมและ บี แอล อี เอฟ ยู เอส เค เอ เอ็น เอส ออกจากปลายทื่อและตอนนี้ข่าวลือไปถึงกษัตริย์แห่งลิลพัทว่าศัตรูได้เตรียมกองเรือและ กำลังจะโจมตีจากนั้นจากพันดิก็ขอความช่วยเหลือจากกัลลิเวอร์และเขาก็ตอบตกลงด้วยความเต็มใจ ดังนั้นภายใต้ความมืดมิดกัลลิเวอร์จึงจับเชือกยาวและว่ายน้ำไปที่เรือของศัตรูเขาผูกเชือกกับเรือแต่ละลำแล้วลากไปที่ชายฝั่งของลิลพัททหารยามซึ่งเป็นคนเดียวบนเรือกระโดดลงทะเลและเริ่มว่ายน้ำหนีจากยักษ์ย้าย ดังนั้นกัลลิเวอร์จึงปลดอาวุธฝ่ายตรงข้ามโดยสิ้นเชิงและได้รับตำแหน่งที่มีเกียรติที่สุดในราชอาณาจักรสำหรับสิ่งนี้ ด้วยเหตุนี้ข้าราชบริพารจึงไม่ชอบกัลลิเวอร์พวกเขาเริ่มวางอุบายต่อต้านเขาและในไม่ช้ากษัตริย์เองก็กล่าวหาว่ายักย้ายเป็นกบฏข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วราชอาณาจักรและกัลลิเวอร์ได้เรียนรู้ว่าสภาลับได้ตัดสินใจที่จะประหารชีวิตเขาดังนั้นในคืนนั้นกัลลิเวอร์จึงเดินไปที่ฝั่งซึ่งเขาทิ้งเรือที่เสียอยู่หลังจากซ่อมแซมเรืออย่างรวดเร็วยักย้ายก็ออกจากประเทศของชาวลินลิปูตินออย่างเร่งรีบโดยพาวัวตัวเล็กๆหกตัววัวสองตัวและแกะและแกะจำนวนเท่ากัน กัลลิเวอร์ล่องเรือในมหาสมุทรเป็นเวลานานจนกระทั่งเขาสังเกตเห็นเรือของอังกฤษเขากลับบ้านอย่างปลอดภัยแต่เมื่อปรากฏว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของกัลลิเวอร์